ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรีย มาพบกับบีอีกแล้วในช่องรักต่างวัยสะใภ้ออสเตรีย วันนี้นะคะบีก็จะพาทุกคนมาทำกระเทียมป่าดองค่ะ นี่นะคะก็คือกระเทียมป่าที่บีนะคะ ได้พาพี่ๆเพื่อนๆไปเก็บมานะคะ ตอนนี้บีก็จะมาล้างทำความสะอาดค่ะ เพราะว่ามันมีขี้ดินแล้วก็ เศษไม้ใบหญ้าเต็มเลยนะคะ ตอนนี้ก็ล้างแบบว่าต้องใจเย็นๆนะคะ ก็ค่อยๆล้างไปนะ บีก็จะล้างจนกว่าน้ำมันจะใสสะอาดเลยนะคะ และนี่นะคะก็คือกระเทียมป่าแรกของปีนะคะ ที่บีไปเก็บมา บีก็ไม่ได้เก็บมาเยอะนะทุกคน บีก็จะเก็บมานะคะ แค่เฉพาะพอกิน แล้วก็วันนี้นะคะ ครึ่งหนึ่งนะ บีก็จะเอามาทำ ดองนะคะ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งบีก็จะผัดใส่ตับนะคะ แล้วก็จะลองกินดูว่ารสชาติมันเป็นยังไงอร่อยไหมนะคะ ถ้ามันโอเคเดี๋ยวเราก็จะไปเก็บกันอีกแน่นอนค่ะ ป่ากระเทียมนะคะที่บีเข้าไปเก็บนะ มันก็จะอยู่ใกล้ๆกับบ้านบีเลยค่ะ ถ้าขับรถยนต์ไปก็ 5 นาทีนะคะ แต่ถ้าเดินไปก็ประมาณ 10 ถึง 15 นาทีนี่แหละค่ะ มันก็ไม่ไกลกันเนาะ เราก็สามารถที่จะไปได้บ่อยๆนะคะ ช่วงนี้มันก็กำลังอ่อนๆเลยค่ะ กำลังขึ้นเยอะเลย แล้วเวลาที่ไปเก็บนะคะ ก็ไม่ได้มีแต่เรานะที่ไปเก็บนะคะ ฝรั่งเขาก็เก็บกินเหมือนกันนะ นี่จะทุกคน อันนี้ก็คือกระเทียมป่านะคะ ที่บีอยากไปเก็บมา <coughs> ตอนนี้บีก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวบีก็ จะทำเป็น ผักดองค่ะ เดี๋ยวบีจะทำกระเทียมป่าดองเนาะ ตอนนี้บีก็กำลังต้ม น้ำนะคะ ต้มน้ำ ซาวข้าวค่ะทุกคน ให้มันสุก เดี๋ยวบีก็จะคั้นสักครึ่งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวอีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวบีจะเอาไว้ไปผัด นี่ค่ะบีก็จะพอแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวบีจะเอาไปล้าง เปลี่ยนถ้วยแล้วจ้ะทุกคน อันนี้เอาไปล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ว่ามันจะเป็นให้บีไหมแต่ว่าถ้ามันไม่เป็นเดี๋ยวเราก็ไปเก็บกันใหม่นะคะ <laughs> ชอบทำแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเป็นให้เราไหม ชูรสค่ะ ชูรสใส่ลงไป เกลือ น้ำตาล น้ำซาวข้าวบีก็เป็นน้ำซาวข้าวต้มสุกค่ะทุกคน ลองดู ว่ามันจะกินได้ไหม ช่วงนี้นะคะกำลังอ่อนๆเลย เดี๋ยวบีจะพาทุกคนไปเก็บอีกสักรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวบีจะเอามาทำขนมกุยช่ายค่ะ เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามันจะเน่าหรือมัน จะกินได้ เสร็จแล้วจ้า ไม่รู้ว่ามันจะเป็นให้ไหมนะคะ ถ้ามันไม่เป็นเดี๋ยวเราก็ไปเก็บใหม่ เพราะช่วงนี้มันกำลังมีเยอะ
ไปแล้วค่ะ บีก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกการติดตามนะคะของพี่ๆ FC ใหม่ๆนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ